ดังต้อนรับหยิ่นวอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย โอ้โห เดซิเบลสูงมาก เสียงกรี๊ดกระหน่ำมาก ดีใจไหม ปลื้มใจเนาะ
คือเขารอกันมานานมากจริงๆตั้งแต่เช้าพอพูดถึงหยิ่นวอร์ก็มีเสียงกรี๊ดแปลว่าเขามารอตั้งแต่เช้าแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวมีมากี่โมงอยากรู้ มาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ บางคนอ่ะ
มีคนบอกมาตั้งแต่แบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนเมื่อคืนน่ะก็มีจริงๆขนาดนั้นเลย
โอ้ไหนไหนมีใครมากันกี่โมงบ้างมากันกี่โมง เที่ยงคืน เที่ยงคืนเลย มาทำอะไรอ่ะ มารอเขาเลยนะ น่ารักเนาะปลื้มใจอ่ะโอ้
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวประมูลเสร็จนี้เป็นลมเลยนะ จริงน้ำตาลในเลือดตก
ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ตั้งแต่เที่ยงคืน
ถูก ใช่
เดี๋ยวเราจะให้เขาสองคนเนี่ยมาทักทายแฟนคลับกันหน่อย ไม่ได้เจอกันนาน ก่อนที่จะมาเล่าว่าเอาอะไรมาประมูล
ถูกอ่ะ พูดเลยทักทายเลยให้หายคิดถึงครับเชิญเลยครับ
เอายินก่อนยินก่อน
สวัสดีทุกคนด้วยครับ <laughs> ครับผม อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับผม
อย่าลืมเป็นห่วง
<laughs> เป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงใช่ไหม หลายคนน้องเขาบอกว่าเห็นมากันตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยอย่าลืมทานข้าวกันด้วยเป็นห่วง
ครับ
แล้ววอล่ะคะ
วออยากทักทายอะไรเชิญฮะอ่ะวอครับวอครับ
ก็ สวัสดีครับวอครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
กรี๊ดหนักมากเลย เดี๋ยวตอนประมูลขอหนักๆแบบนี้ด้วยนะ
แค่สวัสดีเองเหรอฮะไม่พูดอะไรเพิ่มเลย
แค่นั้น ก็เรียกเสียงกรี๊ดได้แล้วโอเค
อ๋อเหรอแค่นี้พอแล้วอ่ะถ้างั้นถามเลยวันนี้ทั้งสองคนเตรียมอะไรพิเศษมาร่วมกับงาน Charity ในการประมูลครับของที่เตรียมมาคือ
ของหยินคืออะไรคะ
ยินคือ
ของผมเป็นหมวกครับ
หมวกครับ
โอ้เป็นหมวก
อ่ะ หมวกใบนี้พิเศษยังไงเล่าให้ฟังถึงความพิเศษของมันที่เราเตรียมมาครับ
คือ ครับผมคือจริงๆก็เป็นแบรนด์ที่พวกเราทำแหละครับแต่ว่าปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ใส่หมวกถ้าทุกคนสังเกตนะครับแล้ว อันนี้เป็นใบแรกที่ผมรู้สึกว่าผมเปิดใจใส่มันแทบทุกครั้งเลยแล้วมันเป็นใบที่ผมใส่ตลอดก็ยังไม่ได้ซักเลยนะครับยังไงก็
ชอบตรงนี้แหละ
ฝากไปด้วยครับผม
ตรงที่ไม่ได้ซักเนี่ยชอบตรงนี้แล้วอย่าลืมจะใส่หมวกต้องใส่แมสด้วยนะคะบางคนยังไม่ใส่แมสเลยต้องรีบใส่แมสกันเลยนะคะ <laughs> เพื่อเป็นการจัดระเบียบของเรานะคะ ก็เลือกหมวกใบนี้ใส่อยู่ตลอดเลย
ใช่ครับ
ชอบนะคะ มาดูอีกชิ้นกันว่าเตรียมอะไรมาคะ
ครับผม อ่ะ
ของผมเป็นรองเท้าแตะครับ เขา
เฮ้ย
คือ
พี่เขาบอกว่าตลอดชีวิตการทำพิธีกรของพี่ นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่พี่เห็นคนเอารองเท้าแตะมาประมูล
เขาบอกให้เอาของรักใช่ไหมครับคือ ผมก็ ไม่มีของที่มัน มีค่าเท่าไหร่มันมีแต่รองเท้าเนี่ยที่ผมใส่บ่อยที่สุด
พี่อัน ไม่เข้าใจหรอก
ไอ้มันต้องมีประวัติไงมันต้องมีประวัติเอาสักนิดหนึ่งคู่นี้
เขามีประวัติมันเป็นของถูกใจเขาไปทุกที่ทุกเวลากับคู่นี้
เหรอเล่ายังไง
หนูเล่าถูกต้อง ยังไง
โอ้ยพูดแล้วเสียดายเนี่ย
เอ้า
คู่นี้
มีเสียดายอีก
คือมันประมาณ5 ปีที่อยู่กับผมครับ
โอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ5
้
ปีนี่ยี่ห้ออะไรทนทานดีจังเลยอ่ะ
ใช่ คือถ้าเกิดคนตามอินสตาแกรมผมก็จะใส่แต่คู่เนี้ยคู่เดียวแล้วก็
อ๋อใส่คู่นี้ตลอด
จริงๆแล้วมันอัปเกรดด้วยตัวมันเองเพราะผมเคยใส่ถ่ายซีรีส์ด้วย
อ๋อ
ใช่ ใช่แล้วก็มันเป็นคู่ที่ผมมันอยู่กับผมนานนานมากนานที่สุดเพราะว่าคู่อื่นจริงๆผมมีรองเท้าหลายคู่แล้วแต่ว่าไม่หายก็โดนหมากัดขาดไปครับ
อยู่ในฉาก อ๋อ
แต่คู่นี้เนี่ยทนมากกับหมากัดก็ไม่ขาดครับผมก็
ไม่หายด้วย
สุดยอดจริงๆใช่คือมันไปกับผมทุกที่จริงๆครับ
ไม่ว่าไปที่ไหนก็ไม่เคยมีใครมาขโมย หนูว่าเขารักมากนะพี่อ่านดู
เฮ้ย
น้ำตาไหลแล้วนะครับ
เขารักผูกพันนะเนี่ย
ฮะ
แต่จริงๆเราเข้าใจนะ
น้ำตาไหลแล้วด้วย
มีน้ำตาคลอนะน้ำตาคลอ
บางครั้งเราก็จะมีของรักของหวงแบบนี้นี่ไงถึงเขาถึงเรียกว่าประมูลของรักของหวงนะ
ถูก
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นประมูลกันเลยดีกว่าครับแต่เราจะเริ่มต้นกันที่ หมวกก่อนไหม
หมวกก่อนไหม
หมวกก่อน
หมวกก่อนนะคะเริ่มต้นที่
โอเคครับ
1,000 บาทตามกติกาใคร
หมวกของยิน
ยกหนึ่งครั้งหันหน้าสีชมพูมาคือเพิ่มทีละพันแต่พี่ว่านาทีนี้น้องบูมมาเลยน้องบูมมาเลย
บูมไปเลยอย่าให้พี่ต้องนับเหนื่อยเลย
บูมมาเลยพี่เหนื่อย
อ่ะโอเคใครเริ่มต้นให้ที่เท่าไหร่ครับสำหรับหมวกของยินบูมแล้วบูมเท่าไหร่
อ่ะ บูมเลย
5,000 ครับ 5,000 แล้วครับ
5,000
6,000อ่ะบูม
เท่าไหร่ครับ
20,000 แล้วครับ
20,000 20,000 20,000แล้วเอาอีกเอาอีกบูมอีก
เอาไปเลยมา 20,000 แล้ว 20,000 แล้ว มา
ไหน
นั่นถ่ายรูปหรือบูมจ้ะ
เดี๋ยว
หนู 20,000 แล้วนะฮะ
<laughs> 20,000 แล้วนะครับ
20,000 แล้วอ่ะณตอนนี้ยินจ๋ายิน
พี่ชัย อ่ะเท่าไหร่ 21,000
21,000 แล้วใส่เลยจ้ะใส
ใส่เลยใส่เลย
่
นี่
เดี๋ยวถอดจากหมวกแล้วสวมใส่ให้คุณเลยนะฮะ
เอาจริงเหรอ
21,000ครับตอนนี้บูมบูม 25,000ครับ
25,000แล้วนะคะ
25,000 แล้ว
เท่าไหร่คะ 30,000 30,000 ค่ะ
30,000
เท่าไหร่เท่าไหร่
30,000 30,000นั่นยกหรือเปล่า ยก
เอาไหมเอาไหม
หนูยกหรือเปล่า
ไม่เขาถกอยู่เขาถกอยู่
อ๋อยังนะยัง
เอาไอ้บูมเลยมะบูมเลยมะ
โอเค
โอ๊ย มีสลับกันใส่ด้วยอ่ะ มีใส่ให้กันน่ะ
แหมเผลอเป็นไม่ได้เลยอ่ะ
เอาเผลอไม่ได้เลยอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ 35,000
35,000 35,000แล้วครับ
35,000
35,000แล้ว
35,000เอาใหม่เอาใหม่แล้ววอก็ใส่ให้ยินใหม่อีกทีหนึ่งอ่ะสลับกันไปมาอย่างนี้นะคะ
อ๋ออย่าจ้าเดี๋ยวราคาตกจ้าเดี๋ยวราคาตก
แต่ไม่ อย่า
35,000ครับ 35,000 35,000นะ
35,000แล้วเอาใครอีกเอาสู้เอ้
35,000นะพี่อาจจะนับแล้วนะ 35,000
ยใจ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทุกคนจะตกใจนึกว่าพี่รอแต่บูมธีรพันธ์เราก็รับนะคะธีรพันธ์ก็ได้นะคะมาเลยค่ะ
จริงๆ 36,000พี่ก็ยินดีจ้ะทุกคน
อ่ะมา
พี่อาจจะนับแล้วนะครับ 35,000ครั้งที่
เร็วเร็วเร็ว
1
เร็วเร็ว
35,000 ครั้ง
เท่าไหร่เท่าไหร่คะ
ที่
38,000
38,000แล้วครับ
38,000แล้ว
38,000แล้วฮะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาคิดเร็ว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 
ตัวเลขยังคงเดินหน้าอยู่ 38,000ครั้งที่1 38,000ครั้งที่
40,000 ค่ะ
โอ้ย
40,000 40,000เร็วเร็วเร็วอย่าสู้สู้สู้ต้องสู้
มีไหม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 40,000ยกทีละพันก็ได้นะฮะตอนนี้ 40,000พี่อ่านนับนะ 40,000ครั้งที่1ทำบุญร่วมกันนะครับชาติหน้าได้เกิดมาเจอกันอีก
ถูกถูกถูกอุ้ย
4
ให้เขาพูดเชิญชวนหน่อยสิเชิญชวนหน่อยเชิญชวนอีกสักครั้งหนึ่งเอาไงเอาไงทำบุญร่วมกันชาติหน้าได้เจอกันอีกไหม
ยินหน่อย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 
ได้เจอครับหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับผมอยากเจอทุกคนครับ
ดิฉันว่าไม่ต้องชาติหน้าเอางานหน้าเนี่ยแหละขอมาเจอกันอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ยังไม่ต้องชาติหน้านะเอางานหน้าก่อน
ได้ครับ
เอางานหน้าก่อนนะ
โอเคครับ
โอเค
40,000ครั้งที่1ครับ
สู้ไหมสู้ไหมเอาไงเอาใส่40,000 40,000 42,000 42,000แล้วค่ะ
42,000ครับ 42,000 แล้วครับ
42,000
42,000ครั้งที่1แล้วครับ 42,000ครั้งที่
43,000 43,000แล้ว
43,000 โอ้ย
45,000 45,000ค่ะ
45,000แล้วครับ
45,000ค่ะพี่อัน มีใครให้มากกว่า 45,000ไหมคะ
45,000ครับ 45,000 45,000นับนะ นับแล้วนะ หมวกใบนี้จะไปเป็นของใคร
อุ๊ย โอบกอดไปด้วยอ่ะ
อบกอดไว้จะให้อุ่นให้อุ่น
โอบกอดไว้โอบกอดไว้โอ้
45,000ครั้งที่1ครับ และ 45,000ครั้งที่ 2ครับ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
บูมอ่ะ 49,000
49,000ชอบเลขสวย 49,000 แต่พี่ชอบเลขกลม ชอบเลขกลม
จริง
49,000 แล้วมีใครให้อีกไหมคะ 50,000 ไหมคะ
ทวนไหมจ๊ะทวน ทวนไหมจ๊ะทวน
เท่าไหร่คะ 50,000 ค่ะ 50,000 แล
50,000 50,000 แล้วครับ
้ วโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
50,000 ครั้งที่1 50,000ครั้งที่1พี่อ่านนับ3นะพี่อ่านนับ3นะ 50,000ครั้งที่2ครับ2ครับ2ครับ
เอาขึ้นมาค่ะ 51,000 51,000 ค่ะ
51,000 ครับ โอ้ยลุ้นแทนน่ะ
51,000 นะ
เธอ
เขาเป็นเพื่อนกันหมดนะเนี่ย
หุ้นกันก็ได้นะหุ้นกัน
จริงๆเขาเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะเนี่ยเอาไงดีใครจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สมทบทุนสมทบทุน
สู้พี่ชอบพี่ชอบสู้กันต่อไป 51,000
51,000 ครั้งที่1ครับ ต่อที่ 51,000 ครั้งที่2 2แล้วนะ
เอาไหมขึ้นมาขึ้นมาเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่
บูม
55,000 เอ้
ว้าว
ยรักเลยมะ ช่วยพี่หนิงขอช่วยหอมหมวกหน่อยสิ
อะไรนะครับ
หอมหมวก
จูบเลยจ้ะ
จูบอ่ะ ไม่ได้
โอ้โหแล้วถ้าถึงตาผมอะ
หอมแล้วนะหอมแล้ว แหมพี่กำลังจะเล่นมุกนั้นเลยน้องก็เล่นซะก่อนนะอ่ะเตรียมตัวไว้ให้ดีนะวอ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ทันดูเลยตะกี้หอมให้ดูอีกทีได้ไหมหอมหมวกหอมหมวก หอมหมวกหอมหมวก เอาตายแล้วสมาธิกระเจิงตะกี้เท่าไหร่แล้วนะพี่อั๋นเท่าไหร่ละ
ไม่พี่จะบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆนะถึงเวลาตาหนูอะ พี่จะให้หนูจูบรองเท้าแตะเหมือนกัน อ่ะ 55,000 นะ 55,000 ครั้งที่1ครับ 55,000 ครั้งที่2ครับ และ
เฮ้ย56,000โอ้โหเขามานิ่งๆกันเลยนะนั่งติดกันเลย
56,000แล้วครับ
56,000
56,000
56,000แล้วค่ะ
56,000ครับจะขึ้นอีกไหมอ่ะขึ้นเลยได้ไหมอ่ะ
ขึ้นมาจริงๆขึ้นสวยๆดีๆนะ
ไม่งั้นพี่จะขอเก้าอี้แล้วนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น 56,000 ครั้งที่1ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ เอานี่เขากำลังคำนวณอยู่ว่ากระเป๋าในตังในกระเป๋าเนี่ยพอหรือเปล่า
50,000 กำลังสั่งขายกองทุนอยู่
เออถูก
นะฮะ 56,000 ครั้งที่2
เร็ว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 
และ
57,000 ค่ะ
57,000 ครับ
57,000 แล้ว
โหย6ไปเลย บูม 6ไปเลย
57,000 หกไปเลยหกไปเลย
เฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
60,000
60,000 เย้ 60,000 คือเขาคิดแล้วว่าเขาขายกล้องตัวหนึ่งอะคุ้มอยู่ได้ เพราะว่าแต่ละคนกล้องไม่ธรรมดาเลย
ถูกซูมยาวมากจุดนี้
60,000
60,000 ครั้งที่1 60,000 ครั้งที่ ครั้งที่2ครับ โอกาสสุดท้ายนะโอกาสสุดท้ายและ
เอาไงเอาไง
60,000 ครั้ง ที่ 60,000 ครั้งที่3ครับ
เย้ เชิญเลยค่ะ
ข้อที่ 60,000เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มาเลยค่ะ มาขอเป็นผู้ที่ประมูลได้นะคะ เท่าไหร่นะ 60,000 60,000ถ้วนเลขกลมๆสวยมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวมอบหมวกจะสวมให้เลยก็ได้นะคะ
60,000ฮะ
ดีใจไหม ดีใจเนาะเพราะว่าเราได้มาร่วมทำบุญให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาแล้วเราจะได้เจอกันอีกนะคะชาตินี้แหละค่ะ
ดีใจครับเดี๋ยว เราจะได้เจอกันอีกนะครับชาติหน้า เอาชาตินี้
มาถึงชิ้นเด็ดของเราอีกหนึ่งชิ้น
ครับผม
รองเท้าแตะคู่ใจรักมาก ของวอ
อ่ะ รองเท้าแตะของวอจ้ะ ไซส์อะไรไซส์อะไร
เอาแบบ ไซส์อะไร
เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ 39
39ครับ
39เลยเหรอ
ใส่จนเบอร์มันเลือนมาแล้ว
ไม่มีละมองไม่เห็น
อ่ะโอเคเริ่มเลยนะ รองเท้าแตะครับเราจะแยกข้างประมูลไหมหนิง
เฮ้ยแยกข้างเหรอพี่
อ๋อเหรอเอาไม่ควรนะอ่ะโอเคอ่ะประมูลเป็นคู่ค่ะเริ่มต้นครับ
มาควรเป็นคู่
2,000
บูมเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะ 2,000 5,000 เขา 5,000 10,000
10,000เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะ
20,000
20,000 30,000
เท่าไหร่เท่าไหร่
40,000
40,000
โอ้ยชอบเร็ว
โอ้โห
เท่า
โอ้โห
ดี
ไหร่เท่าไหร่50,000
50,000
อุ้ยตาย สู้ไหมสู้ไหมด้านหลังเร็วๆ50,000แล้ว มาเลยมาเลย
51,000 51,000
51,000 51,000แล้วเท่าไหร่คะ
52,000
52,000
52,000 52,000 52,000โอ้มันไปเร็วดีมากเลย
เท่าไหร่คะ
53,000ครับ
53,000แล้วนะ53,000แล้ว
53,000ยกไหมเมื่อกี้54,000
54,000
54,000 บาทครับตอนนี้ 54,000 บาทครับ
50,000มีคนบอกว่ารอช็อต kiss อะ kiss
จุ๊บรองเท้า
จูบรองเท้าแตะเหรอหนิงเอาจริงเหรอ
มันจะดีเหรอครับ
หนิงไม่ได้พูดเขาพูดเขาอยากเห็นภาพ kiss
เอางี้นะวอพี่มีให้เลือก1คือจูบรองเท้าแตะ2คือจูบหยิน
อะไรครับเนี่ย
กดอะไรของพี่อันเนี่ยคิดเองเลยเหรอ แล้วจะยังไงล่ะ
คิดหนักใช่ไหมครับคิดหนักสกปรกพอๆกันนะครับ
<laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยอยากได้ของประมูลอ่ะอยากให้ราคามันขึ้นอีก
อ๋อเหรอ แต่
ยังไงดีอ่ะ ยังไงดียังไงดีตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
พี่ลืมเท่าไหร่แล้วพี่ขอโทษ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ52,000ขอโทษนะ 52,000
52,000 พี่ว่ามันสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับรองเท้าเพิ่มได้อีกอ่ะ
คือยังไงเหรอ
อาจจะมีตาประทับอะไรอย่างเงี้ย branding
ยังไงล่ะหนิงคิดสิพี่คิดไม่ออกเลยอ่ะ
นี่ ผมเขียนชื่อไว้
อ๋อเขียนยัง
ตรงนี้ครับเหมือน ได้แรงบันดาลใจมาจาก Toy Story ครับ
จริง
ก็คือแบบแอนดี้เขาจะเขียนชื่อใส่
อ๋อมีชื่อไว้แล้วไหน
ของเล่นของเขานะครับ
นี่ไงเขาเขียนไว้จริงนี่ไง
อ๋อเห็นแล้ว
เมื่อมันไปที่ไหนมันก็ยังเป็นของเล่นของแอนดี้อยู่ใช่
สองข้างเลยมะสองข้างเลย
ว้
โอ
ใช่
าว
้ย
มันเหมือนแบบ story ที่ผมต้องไปส่งมอบให้คนอื่น
อ๋อ
ให้มันมีค่ามากกว่าที่มันอยู่กับผมอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่แต่มันก็ยังเป็นของผมอยู่
มี story โอเคคุณค่าเยอะอยู่คุณค่าสูงอยู่
ใช่ใช่
เพิ่มไหมคะ 52,000 ใครจะให้มากกว่านี้
53,000ครับ
เห็นไหม
53,000แล้ว 54,000 55,000 56,000
54,000 บูมมาเลยไหมบูมมาเลย
56,000เขียนอีกชื่อหนึ่ง
ไม่
<laughs> เผื่อขึ้นอีก
เราคิดออกละเราว่าเราเอารองเท้าแตะแนบใจไว้ดีไหม อันนี้เอาแนบไปชิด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 ใจนี่ เป็นการโอบกอดโอบกอด
56,000 อ๋อเขาบอกให้ถอดแล้วใส่เลยอ่ะ
ถอดแล้วใส่ด้วย โห
โอ้เพิ่งล้างมาเลย
เพิ่งล้างเขาบอกเขาเพิ่งทำความสะอาด
นี่ทุกคนผมมีอะไรจะบอกเมื่อเช้าเนี่ยเขานั่งขัดถูใส่ใจกับคู่นี้มากเลยนะครับ
อ๋อ
ไม่พูดไม่จากับใครเลยนะครับ อยู่กับรองเท้าแล้วก็ขัดอยู่อย่างเงี้ย
ขัดอย่างดีเลย อยากให้สะอาด กลัวจะมีกลิ่นไปด้วย
อ่ะ 56,000 บาท 57,000
57,000 ละ
57,000
ขอเลขสวยๆ
57,000 ไม่บูมแล้วนะ
เราว่าคนได้อ่ะ
เฮ้ย 60,000 ให้เท่ากันอย่างน้อย
เดี๋ยวเราสวมให้คนที่ได้ดีมะ
ไหม
ได้ครับ
อ๋อแบบเป็นซินเดอเรลล่าอย่างนี้เลยเห รอ
yes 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 เดี๋ยวเราขอเก้าอี้เปรียบเผื่อไว้เลยนะเก้าอี้ เพราะเราอยากให้ซินเดอเรลล่าได้ใส่รองเท้าแตะ
โอเคได้ครับ ว่าไงว่าตามกัน
50,000
56,000 บาทนับแล้วนะครั้งที่
57,000 57,000 57,000 58,000 58,000นะ
1 57,000ละ 58,000 58,000ละ
โอเคโอเค
อีกนิดเดียว 60,000ละ
ขึ้นไหมคะขึ้นไหมคะ
58,000 ครั้งที่ 1 ครับ
หกเลยหกเลย 59,000 60,000
59,000 60,000 แล้ว
60,000แล้วนะครับ
60,000 ครั้งที่ 1 ครับ 60,000 ครั้งที่ 2
สู้แล้วสู้เท่าไหร่คะ
6 61,000 เหรอ
61,000
61,000 ครับ 61,000 61,000 62,000
62,000แล้วครับ
62,000
พี่ว่านี่ว่าจะต้องเป็นรองเท้าแตะที่แพงที่สุดเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ ถ้าเราคิดแบบนี้ 62,000 แล้ว
ถู ก 62,000 ครั้งที่1ครับ 62,000 ครั้งที่2 63,000
63,000แล้วครับ สู้ไหมครับ
หกบูม
เท่าไหร่เท่าไหร่
65,000
65,000โอ้ย ตื่นเต้นอะ
65,000 65,000ต่อไหม
เท่าไหร่ 66,000
66,000 ครับ 66,000แล้ว
66,000สู้ไหมครับ เดี๋ยววอจะเป็นคน
67,000แล้ว
ใส่รองเท้าให้เลยนะ
67,000 แล้ว
67,000 ใส่รองเท้าให้เลย ใส่เลย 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 นี่ สองข้างเลยสองข้าง สองข้าง สองข้าง ดีไหมดีไหม
อ๋อเขาบอกคนละข้าง
คนละข้างอ๋อคนละข้าง อ๋อ โอ้ นี่ถุงเท้า
เฮ้ยผมยังใส่ได้เลยเนี่ย
เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อถุงเท้าคล้ายๆกันอีกถุงเท้าคล้ายๆกันอีกถุงเท้าแมทกัน
แถมถุงเท้า <laughs>
โอเคเท่าไหร่แล้วเนี่ยจะติดสตังค์ฉันไปหมดแล้วเนี่ย
พี่สารภาพพี่จำไม่ได้
<laughs> เท่าไหร่นะ 67
68,000โอเคขอโทษนะฮะ
ตรงนี้ 67,000 นะ
งง
โอเคใครให้มาก
68,000 นะ 68,000
67,000 68,000
68,000ครั้งที่1
เดี๋ยวพี่68,000คือคนไหนคะยกมือหน่อย67,000จบที่ 67,000 อยู่นะคะโอเค
อ่ะ 67,000 อ่ะพี่ขอโทษจ้ะพี่ขอโทษ 67,000เดี๋ยวกลายเป็นฉันต้องจ่าย 67,000ครั้งที่1ครับ 67,000ครั้งที่2 68,000แล้ว
68,000 68,000
68,000แล้ว
น่ารัก
68,000ครั้งที่1ไม้มาไหม 68,000ครั้งที่2 2แล้วนะสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะ
อยากได้เลขสวยๆอ่ะ
68,000ครั้งที่2นะครับและ
เลขสวยๆเลขสวยๆ69,000ครับ69,000เลขสวยๆเลยเลขสวยๆเลยแล้ว69,000ครับ
69,000แล้วตัดสินใจไหมทวนๆไหมทวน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  69,000ครั้งที่1ครับ 69,000ครั้งที่2ครับนั่น 70,000
70,000 70,000ครับ 70,000แล้วครับ
เฮ้ยก็โอเคตกข้างละ 35,000 เอง
ดูดีน่ารักจะตายเนี่ยเขาใส่กันคนละข้างรอแล้วเนี่ย
70,000ครั้งที่1ครับ 70,000ครั้งที่2ครับ และ 70,000ครั้งที่ 3ครับขอแล้วนะ เย
เชิญเลยค่ะมาเลยค่ะ
้
ผู้ชนะการประมูลของเรานะคะยังคงเป็นทีมเดิมนะที่ตะกี้ประมูลของหยินไปค่ะน่ารักมากเลย มา เชิญเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนี้เรามาร่วมกันทำบุญนะคะจริงๆน้องๆที่นั่งอยู่ทั้งหมดนี้ก็ได้ร่วมทำบุญกับเราด้วยเสื้อยืดที่สวมใส่กันอยู่ถูกไหมคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนค่ะขอบคุณหยินกับวอด้วยนะวันนี้มาร่วมงานดีๆกับเราแล้วก็นำของรักของหวงมาให้นี่รู้เลยว่ารักและก็หวงจริงอ่ะใช่ไหม แล้วมีซื้อคู่ใหม่เตรียมไว้แล้วหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีนะครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีแตะแล้วครับไม่มีแตะใส่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรีบไปซื้อแล้ว
ครับ
รอสักครู่เดียวนะคะและเดี๋ยวเราจะมีการสรุปกันว่า2วันที่ผ่านมาเงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับผม
นี่ใส่เสื้อทีมมาด้วยนะคะที่ทุกคนได้ร่วมซื้อกันเพื่อเป็นการ ทำบุญกันด้วยนะมองข้างบนด้วยข้างบนเยอะเลยอีกหลายคน
นู่นด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยนิดนึงนิดนึง
บายบายหน่อย
โอเคครับ
เอาล่ะมาเลยและผู้ที่ชนะการประมูลรองเท้าของวอค่ะก็มาถึงเวทีนี้แล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
มาแล้ว
ดีใจไหมโอ้โห ได้ร่วมประมูลแล้วก็ได้รายได้เยอะเลยทีเดียวนะคะในวันนี้ที่จะไปช่วยทางมูลนิธิชัยพัฒนาถ้างั้น
ครับผม ให้ทั้งสองคนได้ฝากอะไรสักนิดนึงขอบคุณรวมถึงได้ฝากงานติดตามอะไรกันต่างๆได้
อยากให้ทั้งสองท่าน เอาฝากงานก่อนดีกว่าว่าหลังจากนี้เราจะติดตามผลงานอะไรกันถ้าเราคิดถึงต้องทำยังไงกันบ้าง
เชิญเลยครับ ครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับเรารับทราบแล้วแหละว่าทุกคนบางคนก็มารอเราตั้งแต่ ตั้งนานแล้วยังไงก็ขอบคุณที่รักเรามากขนาดนี้นะครับผม
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็
ครับว่า ไว้มีโอกาสผมก็อยากเจอทุกคนเยอะๆแบบนี้อีกนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ก็ โอ้เป็นครั้งแรกเลยครับที่มาเจอทุกคนเยอะขนาดนี้ก็อย่างที่พูดไปครับตอนแรกไม่มีโอกาสได้เจอแต่ว่าพอได้เจอเราก็อยากขอบคุณต่อหน้าก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเราตลอดมานะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากให้หยิ่นกับวอร์เนี่ยฝากไปถึงแฟนคลับทุกคนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ขอความร่วมมือเนาะในเรื่องของเราจะไม่วิ่งไม่ดันกันด้วยนะคะเราจะได้ไม่เกิดอันตรายกันด้วยนะคะฝากสักนิดนึงว่าค่อยๆใจเย็นๆเนาะค่อยๆลุก
ใช่นะแล้ว ครับผม
ครับผม
ฝากไว้ได้ไหมคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
นะใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวนะตอนนี้พี่หนิงยังไม่กล้าให้น้องลงเวทีไปเอาเป็นว่าตอนนี้พี่อ่านหนูให้พี่อ่านสรุปยอดการทำบุญจากบูธต่างๆวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราพูดถ้าเราให้น้องลงเวทีไปจะไม่มีใครฟังเราสองคนเลยนะคะ
ครับผม นะ ได้สักนิดนึงนะครับ
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
เพิ่มเวลาได้ถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะฮะก็จริงๆแล้วงานวันนี้นะครับเป็นงาน Charity นะครับก็มีคนมาร่วมกันทำบุญเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาเปิดบูธกันแล้วก็ขายของกันไปนะครับ พี่อ่านไปเร็วๆแล้วกันนะฮะมีคุณฟลุ๊กเกริกพลแล้วก็คุณนาตาลีนะครับ 15,000คุณหน่อยบุษกร 20,000 นะครับคุณถมทองตันติกิจรุ่งเรือง 198,000 บาทคุณกัญญรัตน์
โอบได้ไหมโอบ
อัครเดชเดชาชัยนะครับ 1,400 บาทนะฮะ หญิงแม้นนะครับหญิงแม้น 5,000 บาท คุณจุนาขวัญนะฮะ 3,000 บาทคุณเอกมลอัฐกมล 3,000 บาทแพทย์หญิงของขวัญนะครับคุณหมอของขวัญนั่นเอง 20,000 บาทนะครับคุณกรุณานะฮะ 10,000 บาทคุณรัชดาชัยโชติ 10,000 บาทคุณอารีนาคชยะ 199,000 บาทนะครับคุณมาร์คทาวินและคุณปณิธิพัฒน์นะครับ 15,000 บาทนะครับคุณกรัดเพชร 7,000 คุณพัสพรลีอิสระนุกูล 45,000 บาทนะครับคุณภาสิริตั้งคารวกุลนะครับ 16,810 บาทคุณจันทมนนะฮะ 11,000 บาทคุณพิมปรีชา 10,000 บาท คุณกิ่งการ 15,000 นะครับ คุณวารีนิธิ 3,000 คุณปวริษานะครับแหวนแหวนนะฮะ 4,000 บาทนะครับคุณธนวัฒน์นะครับอีก 20,000 บาทนะครับแล้วก็เสื้อยืดจากงาน Charity นะครับอีก 54,360 บาทในกล่องรับบริจาคกันนะฮะซึ่งทุกคนร่วมกันบริจาคกันในช่วงของมินิคอนเสิร์ตของนนทนนท์นะฮะอีก 13,880 บาทนะครับประมูลเมื่อวานนี้นะฮะของจิมมี่ 18,000 ของทอมมี่ 23,000 ของซี 25,000 นะฮะและสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงของบุญนะฮะกางเกงยีนประมูลไป 30,000 บาทนะครับของเปรมนะฮะผ้าห่มประมูลไปที่ 100,000 บาทนะครับโอมนะฮะแจ็คเก็ตยีน 30,000 บาทของฟลุกนะครับแจ็คเก็ตยีนเหมือนกันคู่กันเลย 80,000 บาทนะครับแล้วก็หมวกของยีนเมื่อสักครู่นี้ 60,000 บาทและรองเท้าแตะของวอเมื่อสักครู่นี้ 70,000 บาทรวม 2 วันเต็มๆที่ผ่านมา Charity ของเราได้เงินไปทั้งสิ้นให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ที่ 1,131,950 บาท
โอ้ยดีใจจังเลยดีใจจังเลยที่พวกเราทุกคนนะคะได้มีโอกาสตรงนี้ที่มาร่วมทำบุญกันนะคะ
สุดยอดจริงๆ ครับ
ก่อนที่เราจะแยกย้ายพี่หนิงอยากมีอีกสักซีนหนึ่งไว้ให้น้องๆสามารถถ่ายรูปเก็บไว้เผื่ออีกหน่อยเราคิดถึงยินกับวอลเราจะทำยังไงดีล่ะ เป็นภาพยังไงดีพี่อั๋น
กอดไหมกอด
ตะเกียกเขามีโอบแล้ว
ไม่โอบสิเอากอดเลยอ่ะ
เอากอดเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนจะกอดเนี่ยมองหน้ากันแล้วสบตากันได้ปะล่ะ แบบคิดถึงไงไม่ได้เจอกันมานาน
หรือว่าจะให้เอาหน้ากากชนหน้ากากดี
โอ้ก็เข้าท่านะ ได้ไหมได้ไหม
ครับผม
โอเคครับผมเอาชนเลยชนหน้ากาก <laughs>
อ่า ไม่โดนนะครับ
โอเคนะโอเคป่ะ
โอเคไหม โอเคนะฟินนะฟินนะ
โอเคไหม หรือจะใครอยากดูพี่หนิงกับพี่อั๋นชนหน้ากากกัน
ไม่อย่าหยุด
อ๋อเหรออุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกเขาบอกมองไม่เห็นมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเอาใหม่เอาใหม่เอาหน้ากากก่อนแบบตะกี้อีกรอบหนึ่งตะกี้ฝั่งนู้นเขามองไม่เห็น <laughs> แล้วอะไรนะ
เหมือนนกหัวขวานเลย
แล้วก็โอบอีกนิดนึงโอบอีกนิดนึงแบบตะกี้นี่ โอเค เอาล่ะ หนำใจแล้วนะ ได้รูปเยอะแล้ว
ครับผมเอาละครับวันนี้นะฮะยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับและขอบคุณสำหรับการให้ความร่วมมือเรื่องของ social distancing และการสวมหน้ากากด้วยเช่นกันและร่วมกันประมูลในทุกช่วงทั้ง2วันที่ผ่านมารวมทั้งแน่นอนที่สุดขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับหยิ่นและวอร์
ใช่ พี่หนิงจัดรูปไว้ให้เยอะมากตะกี้แล้วถ้ารักกันก็ขอขอบคุณรักษาระยะห่างกันด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะคะรักษาระยะห่างนะคะใส่แมสไว้ตลอดเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยของ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ